สวัสดีครับ อยู่กับเสี่ยแป๊ะคนขี่เขานะครับ วันนี้มีภารกิจ ล้างแอร์2ตัวนะครับ คือจริงๆเป็นงานอดิเรกอะครับไม่ได้ไปเรียนจากไหนแล้วก็ครูพักลักจำมาแล้วก็ ตอนแรกก็ล้างอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆกันนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ฝึกฝนวิชามาเรื่อยๆครูพักลักจำไปเรื่อยๆแล้วก็ เริ่มจากแอร์บ้านตัวเองแล้วก็ล้างไป รื้อออกมารื้อหน้ากากออกมาล้างด้วยน้ำยานะครับผมล้างน้ำยาแล้วก็ผสมน้ำยาเดตตอน อีกทีหนึ่งแล้วก็ ฆ่าเชื้อ วันนี้มีล้างหลังวัดหนำแดงหมู่บ้านมันธนานะครับซึ่งไอ้น้องที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นนะมันเอาผมไปลงในเพจหมู่บ้านเขาแล้วก็พอดีลูกบ้านเขาก็เลยโทรมานัดแนะ วันนี้ให้ไปล้างแอร์2ตัวที่บ้านนะครับ ก็ ภารกิจหลังจากปั่นจักรยานจบกลับมาแต่เดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวก่อนนี่มีร้านนำเสนอ ร้านข้าวขาหมูป้าเพลิน ซึ่งเป็นร้านข้าวขาหมูที่อยู่ริมถนนนี่ครับริมถนน ไม่ได้มีร้านอะไรเป็นของตัวเองเป็นเพิงเอารถกระบะขึ้นไปจอดบนฟุตบาทแล้วก็ขาย นะครับ คือความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าของป้าเพลินเนี่ยผมถูกปาก กินแล้วมันถูกปากเลยล่ะอร่อย ไอ้ตอกซุงตอกไหนอะผมไม่รู้อะผมรู้อยู่อย่างเดียวนะป้าเพลินเนี่ยถูกปากผมเลยแหละ น้ำจิ้มรสเด็ด นะครับเดี๋ยว เนี่ยครับจะถึงอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน พาไปแนะนำนะครับ แต่จะขายหรือเปล่าวะเนี่ย เจอกันครับ ข้าวขาหมูป้าเพลิน นะครับวันนี้ขายด้วย สวัสดีลุงสวัสดีป้า เอา เนื้อไส้ไข่ น้ำเยอะ นะครับขาหมูป้าเพลินครับ ที่ลุงบอกว่าป้ายใหม่ทำมาใหม่เลย นะครับ กินที่ไหนไม่เคยถูกปาก กินที่นี่อร่อยสุด ขาหมูป้าเพลินก็หาไม่ยากนะครับก็ อยู่ริมถนนเทพารักษ์นะครับก่อนจะถึง ทางเข้าซอยมังกรนิดนึงครับอยู่ตรงข้าม ศูนย์ฮอนด้าครับตรงข้ามเลยนะครับ แต่ตรงข้ามศูนย์ฮอนด้าเนี่ยมันจะมีอยู่2เจ้านะครับมีป้าเพลินเจ้าหนึ่งถึงก่อน นะครับและอีกเจ้าหนึ่งไม่รู้จักครับแต่เคยไปกินแล้ว ขอไม่พูดแล้วกัน ว่าเจออะไรมากับตัวก็เลยไม่กินเจ้านั้นก็เลยไม่กินอีกต่อไปเลย ว่า มัน ไม่ได้ ป้าเพลินนี่ก็ขายมานานแล้วครับขายมาน่าประมาณทัก น่าจะมีเกือบ10 ปีแล้วครับที่ผมกินมา มาแล้วครับลุงเดินมาเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณครับลุง ขาหมูครับ ผมจะกินประจำเนื้อไส้ไข่ ทีเด็ดครับน้ำจิ้ม ครับเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย ถ้าเอาพวกกุ้งหอยปูปลามาจิ้มนี่ เด็ดเลยครับน้ำจิ้มนี่ทีเด็ดเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับพริกนะครับ กระเทียมนะครับ แต่ผมไม่กินกระเทียม ก็กินแต่พริกนะครับ ทีเด็ดเลย น้ำจิ้มไปแบบนี้เลยนะครับจะทีเด็ดเลยครับ ครับขอกินก่อนนะครับ รสชาติอร่อยมาก ถูกปากดีกว่าครับ คืออร่อยของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่อร่อยบางคนอาจจะอร่อย แต่ผมบอกได้เลยว่าป้าเพลินเนี่ยกินแล้วถูกปาก โดดครับ โบ๊ะเข้าไป อร่อยครับ หมดครับ หมดจาน อร่อย ถูกปาก ก็ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินอร่อยๆอีกนะครับ คอนเซ็ปต์ผมจริงๆคือ ของอร่อย กินแต่ของอร่อยของไม่อร่อยไม่กินให้เสียพื้นที่ในกระเพาะนะครับ ไม่อร่อยเราไม่แดก แดกแต่ของอร่อยอย่างเดียวครับ สวัสดีครับไว้เจอกันครับ